ผมก็เลยปรับแท็กติกใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับประวัติ ห้า นัดหลังสุดของผมนะครับ จากประวัติอันนี้เนี่ยพอจะสรุปได้นะครับเพื่อนๆ สิ่งแรกเลยนะครับที่สำคัญมาก ในโหมด Manager สำหรับแพทใหม่ นั่นก็คือ ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้ล็อกอินวันที่ ห้า นะครับ เราก็จะได้อาร์เลนนะครับ หรือว่าจูด แล้วก็ได้เพชรนะครับ แล้วก็เป็นมาสเคลาโนเก้าเอ็ดนะครับ เดี๋ยวรับกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ระหว่างจูดกับอาร์เลนเนี่ยก็จะสุ่มนะครับ ผมก็ได้เป็นอาร์เลนนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สรุปให้เพื่อนๆนะครับว่าสำหรับ meta ตอนนี้อะไรสำคัญนะครับ ผมจะให้ดูประวัตินะครับเพื่อนๆ นี่ครับประวัติ ห้า นัดหลังสุดของผมนะครับ จากประวัติอันนี้เนี่ยพอจะสรุปได้นะครับเพื่อนๆ สิ่งแรกเลยนะครับที่สำคัญมาก ในโหมด Manager สำหรับแพทใหม่ นั่นก็คือ โอ วี อาร์ Team นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยผม โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เก้าสิบห้า จะแพ้ เก้าสิบหก นะครับ และก็เสมอ เก้าสิบห้า แล้วก็มีเสมอ เก้าสิบหก ได้หนึ่งตา และก็ชนะ เก้าสิบห้า และก็ชนะ เก้าสิบสอง เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าเราแพ้ โอ วี อาร์ ทีมที่เยอะกว่า ถ้าเราเจอ โอ วี อาร์ ทีมที่เยอะกว่าเรา เรามีโอกาสแพ้ หรือไม่ก็เสมอ โอกาสที่เราชนะ น้อยมากครับเพื่อนๆ นี่คือแพทใหม่นะครับ ฉะนั้นการทำทีมจะต้องเน้น โอ วี อาร์ ด้วย ถ้าเราเจอ โอ วี อาร์ ที่เท่ากันนะครับ จะออกได้สามหน้าเลยนะครับเพื่อนๆ อาจจะชนะ อาจจะเสมอ หรืออาจจะแพ้ก็ได้ อันนี้จะขึ้นอยู่กับแผนและก็แท็กติกของเรานะครับ และถ้า โอ วี อาร์ เราเยอะกว่านะครับเพื่อนๆ เราชนะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลยต้องบอกว่ายิงเยอะมาก นี่ครับเพื่อนๆ แทบไม่ต้องดูเลยนะครับ แทบไม่ต้องปรับอะไร สรุปเลยนะครับ โอ วี อาร์ มีผลสำคัญมากอันดับหนึ่งสำหรับโหมด Manager ณ แพทปัจจุบัน อย่างที่สองนะครับที่สำคัญรองลงมาในเรื่องของแผนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าแผนไหนเป็น meta เกมณปัจจุบัน สำหรับโหมด Manager เนี่ยแผนที่ผมแนะนำมีอยู่สองแผนนะครับ แผนแรกเลย เป็นแผน meta เกมสำหรับผมเลยนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือแผนนี้ครับเพื่อนๆ แผนนี้เนี่ยมีกองหน้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี ซี เอ เอ็ม นะครับเพื่อนๆสามตัวนะครับ ต้องบอกว่า ซี เอ เอ็ม สามตัวนี้ นี่คือทีเด็ดของแผนนี้เลยครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่ายิงไกลยับยับนะครับสำหรับแผนนี้ แล้วก็จะมี ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับ ซี ดี เอ็ม ก็เอา work rate เป็นสูงกลาง แล้วก็มียิงไกลหนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสูงสูงนะครับเพื่อนๆ รับรองว่าแผนนี้เนี่ยเก่งมากแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเจอมากับตัวนะครับ โดย ซี เอ เอ็ม สามตัวนะครับ และกองหน้าเนี่ยต้องบอกว่ายิงยับมากนะครับ ก็สำหรับ ซี เอ เอ็ม นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ส่วนแผน meta อีกหนึ่งแผนนะครับ ก็จะเป็นแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นั่นเองนะครับเพื่อนๆ แผนนี้ก็ต้องบอกว่าเก่งมากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีกองกลางถึงสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ ถ้ายิงไกลดีๆเนี่ยเก่งมากนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าสู้ยากนะครับ สองแผนนี้ นี่คือเรื่องของแผนนะครับ ผมให้สำคัญอันดับที่สอง การยิงไกลนะครับทำได้ง่ายขึ้น ผมก็เลยปรับแท็กติกใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับแท็กติกที่ผมปรับใหม่นะครับ แนวโน้มการยิงเนี่ยก็จะเป็นสองนะครับ แล้วก็การตั้งรับเนี่ย เราจะเน้นไปที่กดดันและก็ก้าวหลาวนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่ปรับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องบีบนะครับ บีบไม่ให้เขายิงหน้ากรอบนะครับเพื่อนๆ ก็ที่ผมใช้มานะครับ ถือว่าดีเลย ความสำคัญอันดับที่สามนะครับ นั่นก็คือการ train นักเตะนั่นเองนะครับเพื่อนๆ รอบนี้เนี่ย train นักเตะสามสิบ ต้องบอกว่ามีผลมากนะครับ ยิ่ง train เยอะยิ่งมีผลนะครับเพื่อนๆ และเดี๋ยวเรามาดูเกมกันนะครับเพื่อนๆ ว่าแท็กติกของผมใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็รูปเกมจะเป็นไปตามที่ผมสรุปหรือเปล่า เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ Tiger เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ก็เจอ สี่สามสาม Holding เหมือนกันแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า โอ วี อาร์ ก็เท่ากันนะครับ แต่ว่ากองกลางของเขาเนี่ยดูดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสู้ได้ไหม โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยกระตุกนะครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่านักเตะไอคอนรอบนี้เนี่ย เอ ไอ ปรับมาค่อนข้างดีมากนะครับ โดยเฉพาะบัลลักนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้น่ากลัวมากครับ นี่ฮะยิงไกลไปทีนึง แล้วจังหวะนี้ครับ พิมพ์ปงครับ บัลลักครับเพื่อนๆ เกมตรงกลางเนี่ยเราแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ ปรับแพทใหม่มา ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเราสู้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เอ ไอ โดนปรับใหม่หมดเลยนะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับสำหรับทีมเรา จะสูสีหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจอแผนเดียวกันแล้วก็ โอ พี อาร์ เท่ากัน ที่เหลือก็คือเรื่องของ เอ ไอ นักเตะนะครับ แล้วก็เรื่องของแท็กติก เดยองครับ เอเชียนครับ มาที่หลวนดูครับ จังหวะนี้ หลวนดูลากมานะครับ ออกมาที่เดยองครับ คืนไปที่โรนัลโดครับ จังหวะนี้ ได้ลุ้นเลยครับเพื่อนๆ ก้าวกลางมาที่เนย์มาร์ลูกนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เนย์มาร์ที่เราตีบวกมานะครับ ต้องบอกว่าเก่งมากนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวแบกเลยนะครับ ถึงจะนำได้แบบนี้นะครับ ผมก็ประมาทไม่ได้นะครับสำหรับแพทใหม่ เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะโดนยิงแซงค่อนข้างสูงนะครับ เอเชียนครับ มิลินครับ ยังคลองบอลได้อยู่นะครับ มาที่แฟรงกี้เดยองครับ แฟรงกี้เดยองต้องยิงไกลแล้วครับ จังหวะนี้ ไม่ได้ยิงครับ เข้าเท้าซ้ายนะครับ เอเชียนครับ เนย์มาร์ครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับ เนย์มาร์ผม โกงนะครับ เนย์มาร์ตัวนี้ เป็นตัวแบกสำหรับแพทใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆ ยิงคมมากนะครับ เท้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ ก็นำ สองศูนย์ แบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่เราจะชนะค่อนข้างสูงนะครับ กุลิตหลุดมาครับ แบบนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ไม่เหลือครับ ต้องบอกว่ากุลิตหลังจากห้าแพทมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เหลืออีกสิบนาทีเนี่ยยังประมาทไม่ได้นะครับเพื่อนๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับแพทนี้ เดี๋ยวยองครับ เดี๋ยวยองไหลมาที่เนย์มาร์ครับ จังหวะนี้ ไม่ผ่านครับ ลูกเตะมุมนะครับ แล้วเปิดมา โมงลูกนี้นะซาเซฟไว้ได้ครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ยังมีเวลาอยู่แล้วจังหวะนี้โรนัลโดเรียบร้อยครับเพื่อนๆ เราฝังได้นะครับ ก็ชนะนะครับ เกมนี้สามประตูต่อหนึ่ง โอ พี อาร์ เท่ากันนะครับ ก็ชนะไปได้ไม่ยากนะครับ เกมนี้ เอ็ม วี พี ก็แน่นอนนะครับ เป็นเนย์มาร์นะครับเพื่อนๆ ส่วนมิลินของผมเกมนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับแพทใหม่ ก็คือ โอ วี อาร์ น้อยเนี่ยค่อนข้างสู้ยากนะครับเพื่อนๆถึงสู้ยากมากเลยนะครับ ก็เวลาทำทีมเนี่ย ให้นึกถึง โอ วี อาร์ เป็นหลักนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ